ว้าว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  มาจ้า เสร็จแล้วเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มพอดีเลย กินแทนอาหารเย็นไปเลยจ้า อยากกินสาคูไส้หมูเพื่อนๆ เก็บพริกก่อน เก็บพริก เดี๋ยวก็จะไปเก็บ เอาพริกอ่อนๆ แล้วก็จะไปเอาผักชี โอ้ยหนาวหนาวหนาว แช่สาคูไว้ แช่สาคูไว้แล้วมาเก็บก่อน กลัวมันมืด อืมอยากกินอะไรก็แค่เข้าสวนจ้า ทานพริกนี้เอาพริกนี้ด้วยดีกว่านี่ พริกนี้ มันจังสิแซ่บ อืม ไปเลยค่ะ กินไปเลยค่ะ อืม แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ โอ้ยหอมผักชีแต่ว่าเพื่อนๆหอมหอม หอมหอม มันแน่นเกินเลยนี่ มันต้องถอนให้มันอยู่ห่างๆกัน มันจะได้โต ไปแค่นั้นพอนี้ แค่นี้แหละนี่นี่เห็นไหมมันโตนี่มันอยู่เดียวๆนี่ มันจะใหญ่มันจะโต ไป กระเทียมก็เหลือแค่นั้นแหละเดี๋ยวไปเจียว เจียวไว้เลย ไม่เจียวไม่เจียวปีหน้ามามันมัน มันงอกมันฝ่อ เนาะ โอ้ยเก็บใส่กระเป๋า <laughs> เก็บพริกใส่กระเป๋า แค่นี้พอกินคนเดียวกัน นี่นะคะในระหว่างที่นึ่งเดี๋ยวจะเจียวกระเทียม ในระหว่างที่นึ่ง ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจากสวนเราเองนะคะ หอมกระเทียม ผักชี โอ้โห เดี๋ยวตักก่อนนะคะ ตักใส่จานก่อนนี่กระเทียมเจียวใหม่ๆหอมหอมนี่ มาจ้า เสร็จแล้วเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มพอดีเลย กินแทนอาหารเย็นไปเลยจ้า เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้กี่ลูกนะ สามสิบลูกได้แล้วมั้ง ไม่ได้นับเพื่อนๆ มา รอบดึกสองทุ่ม แสงมันไม่ให้อ่ะเพื่อนๆ กินให้ดูนิดนึง ว้าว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  อืม พริกนี่มันไม่เผ็ด แค่นี้แหละเพื่อน โยนขึ้น อาจจะไปนั่งกิน